เอาว่าเหรียญเนี้ยไม่ใช่พ่อเชยวัดท่าควายถ้าผมบอกว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญพระครูนวมวัดอนงค์จะเชื่อไหมวัดอนงค์เนี่ยจะมีเหรียญศักดิ์สิทธิ์เป็นรูปพระพุทธองค์เนี้ยเอาว่าเหรียญเนี้ยไม่ใช่พ่อเชยวัดท่าควายแต่เพียงแต่ว่าเหรียญที่ไม่มีภาษาไทยเขียนนะก็จะยัดไปหลวงพ่อที่คนแรกมันพูดยังไงอะเหรียญเนี้ยแม้ไม่ลงพศนะเผลอๆจะสร้างปี 7273 นั่นแหละพอเลยรู้ไหมศิลปะของเหรียญเนี้ยมันเหมือนเหรียญวัดอรุณง่ายๆผมเล่นพระบางอย่างคนที่พูดไว้อะผมยังไม่เชื่อเลยแต่คนที่ไม่มีความรู้อะไปถามเขาเขาพูดอะไรมาก็จะจำมาพูดต่อโดยที่ไม่รู้ว่าผิดหรือถูก มีเหรียญเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญหายากเหรียญหนึ่งเลยเอาเหรียญนี้ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยเอาว่าเหรียญเนี้ยไม่ใช่พ่อเชยวัดท่าควายตอนเนี้ยจะเล่นเป็นอะไรกันมาแต่ประเด็นคือผมบอกว่าเหรียญเนี้ยไม่ใช่พ่อเชยวัดท่าควายถ้าผมบอกว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญพระครูนวมวัดอนงค์จะเชื่อไหมข้างบนพระพุทธข้างบนเนี่ยเป็นพระพุทธในวัดอนงค์วัดอนงค์เนี่ยจะมีเหรียญศักดิ์สิทธิ์เป็นรูปพระพุทธองค์เนี้ยวัดอนงค์มีพระขามีพระแก้วขาวแล้วมีพระอีกองค์หนึ่งพระพุทธสุมังคโลเอารูปมาสินี่ ตาคุดเนี่ยนะพระครูนวมอ่ะได้รับพระราชทานให้เป็นตาประจำตัวท่านและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมไคลแม็กอยู่ตรงนี้นะพระครูนวมถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้พิทักษ์รอยพุทธบาทไงเอาว่าเหรียญเนี้ยไม่ใช่พ่อเชยวัดท่าควายแต่เพียงแต่ว่าเหรียญที่ไม่มีภาษาไทยเขียนนะก็จะยัดไปหลวงพ่อที่คนแรกมันพูดยังไงอะตาคุดเป็นตาแผ่นดินพระแก้วทรงคุดผู้กำกับพระพุทธบาททั่วประเทศแล้วผู้ที่กำกับพระพุทธบาททั่วประเทศองค์แรกท่านเจ้ามาองค์ต่อมาคือพระครูนวมครับคุณไม่ต้องแปลกใจทำไมผมถึงเก็บพระครูนวมวัดอนงค์เยอะท่านเก่งนะไม่งั้นปกท่านไม่เป็นเบญจภาคีหรอกครับเอาว่าเมื่อวันก่อนผมก็ซื้อเหรียญพระพุทธเนื้อเงินวัดอนงค์ในคำว่าศรัทธาของผมอะคือสะสมทุกเหรียญที่เจอเซียนพระนะถ้าซื้อไหวอะซื้อไว้ก่อนอันไหนศรัทธามากก็ชอบซื้อพระรุ่นนั้นซ้ำๆถ้าถามว่าซื้อมาเพื่อขายยังขายไม่ได้จะซื้อมาเพิ่มทำไมแต่ซื้อเพราะศรัทธาเนี่ยเจอกี่อย่างกี่เหรียญก็ซื้ออะถามแล้วซื้อมาขายอะยังขายไม่ได้ซื้อมาทำไมอะแล้วเวลาเราเห็นเหรียญนะเราจะเห็นแต่แบบนี้มีหูใช่ไหมผมจะบอกให้แบบเนี้ยมีหูอะมันสร้าง 2,500 บวกลบแต่ใครเคยมีแบบนี้บ้างล่ะถามว่าเพราะอะไรเพราะเหรียญวัดอนงค์รุ่นแรกสร้างในราวปี 2460 กว่าถึง 70 เอางี้ดีกว่างานเหมือนเหรียญปู่สุขวัดปากคอมะขามเท่า 67 บางคนนึกไม่ออกเห็นไหมมีไข่ปลาด้านในโอเนี่ยถ้าวัดแค่ด้านในนะเส้นซุ้มในเนี่ยแบบวัดแค่นี้เอาแค่เส้นซุ้มในมาเส้นซุ้มนอกนะแล้วไปเหรียญตีกระบอกอันนี้ก็เหรียญตีกระบอกนะคืออย่างนี้โอตีกระบอกเป็นทรงง่ายๆแบบนี้ตีได้ไม่มีหูในตัวเห็นไหมตีได้จริงเจาะหูในตัวไงเพื่อนๆดูสิหลังมีกี่แบบอ่ะเห็นไหมดูดีหลังมีกี่แบบอ่ะโหปลาเข้าไปกี่บล็อกกันเนี่ย6แล้วนะ แล้วผมขอถามเพื่อนๆว่าเหรียญวัดอนงเนี่ยพระพุทธบาทเนี่ยตีกระบอกเนี่ยใครเคยเห็นมั่ง
K-Check แอปเช็คพระคุณภาพอันดับหนึ่ง ตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์มากกว่า 20 ปี รู้ผลทันทีภายใน 24 ชั่วโมง แท้ปุ๊บ รับฟรีทันทีใบเซอร์ดิจิตอล การันตีพระแท้ ใช้งานแอป SK Check ตอนนี้ ลูกค้าใหม่รับฟรีทันที 100 บาท เพียงแค่เติมเงินครั้งแรก 200 บาท
เอาว่าไอ้ที่อนุมานกันปีนั้นปีนี้ก็ไม่ถูกอนุมานปีนั้นปีนี้ก็ไม่ถูกผมจะบอกให้เพราะงานแบบนี้ผมบอกเลย70บวกลบมีบางเขาบอก72งานแบบนี้ผมบอกเลยเนื้ออะไรก้าวกว่าโอเนื้อแบบนี้ปูเอี่ยมกับเนื้อคล้ายเนี่ยปูสุกกับเนื้อคล้ายเนี่ยฉะนั้นเหรียญเนี้ยเผลอๆสร้างหลังที่ท่านฉลองสมศักดิ์ไม่นานหรอกแต่เหรียญพระนารายณ์ทรงครุฑเมื่อกี้เผลอๆสร้างปีนั้นเลยอรัญญวาสีคือคลองสายป่าพระพุทธบาทที่อยู่นอกเมืองอ่ะฝ่ายอรัญญวาสีคือป่าถ้าคามวาสีคือในวังพระจะแบ่งเป็นพระราชาคณะฝ่ายคามวาสีกับอรัญญวาสีถ้าคามวาสีคืออยู่ในเมืองอรัญญวาสีคือคลองในป่าเหรียญเนี้ยแม้ไม่ลงพศนะเผลอๆจะสร้างปี72 73นั่นแหละพอเลยรู้ไหมศิลปะของเหรียญเนี้ยมันเหมือนเหรียญวัดอรุณอ่ะอันนี้หนึ่งเหรียญใครจะไปรู้ล่ะว่าเหรียญวัดอรุณเป็นไงพี่โอ๊ตอ่ะจัดให้สินเดียวกันไหมข้างหลังแบบตีเป็นรอยยุบเหมือนกันเหรียญพระพุทธนฤมิตวัดอรุณแล้วจริงองค์นี้ก็คือชื่อหนึ่งของพระแก้วมรกตนั่นแหละแล้วคุณเห็นไหมถ้าถามว่าคนเราถ้าเป็นพ่อค้าของเก่ายังเหลือจะซื้อมาใหม่ทำไมแต่ถ้าคำว่าเป็นนักสะสมด้วยศรัทธาซื้อแล้วซื้อทุกสภาพด้วยผมก็ไม่รู้ว่าในประเทศนี้ใครจะมีเหรียญพระพุทธบาทวัดอนงรุ่นแรกเยอะเหมือนผมที่แน่ๆนะตอนนี้ที่เจอนะ7แบบนะไม่ใช่เดี๋ยวพอเหรียญนี้มีคนรู้เป็นรุ่นแรกหาการเล่นหากันแพงๆแล้วจะบอกแหมไอแบบนี้ไม่เคยเจอแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ทีหลังมี7แบบแต่เอาว่าตีกระบอกแบบนี้มันรุ่นแรกรู้กันหรือยังและที่หายากคืออะไรเก็บทั้งบ้านได้เนื้อเงินมาเหรียญเดียวแล้วเห็นไหมสังเกตนะเหรียญเนี้ยถูกแขวนใช้สึกๆหมดเลยถ้าเหรียญไม่ดีใครจะเอาไปแขวนใช้แต่เราเจอแต่แบบไหนกันรู้ไหมเราเจอแต่แบบนี้แบบมีหูในตัวถ้ามีหูในตัวแน่นอนมันทีหลังตีกระบอกแต่เราเคยเห็นเหรียญเป็นตีกระบอกกี่เหรียญในชีวิตเผลอๆไม่เคยเห็นเลยและที่หายากคือพิมพ์นี้นี่อันนี้เขียนว่าพระพุทธบาทแล้วก็เหรียญแรกในชีวิตที่ได้เนื้อเงินแต่เราต้องถอดรหัสในเหรียญให้ออกนะว่าพิมพ์ยืนอุ้มบาทเนี่ยเป็นพระพุทธองค์นี้อยู่สระบุรีหรืออยู่กรุงเทพถ้าพระพุทธองค์นี้อยู่สระบุรีเหรียญนี้ออกที่สระบุรีต้องนะพระพิรัศมีนี่คือเอกลักษณ์ของปู่สุขของพระคุณอยู่แล้วแต่พระยืนอุ้มบาทเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่พระพุทธบาทสระบุรีหรือกรุงเทพลึกเข้าไปอีกเอาว่าจริงๆอ่ะพระครูนวมเก่งมากสำคัญมากของประเทศไทยด้วยไม่ได้แค่เก่งนะท่านสำคัญมากผู้พิทักษ์รอยพุทธบาทเนี่ยไม่สำคัญได้ไงอ่ะทั้งประเทศไม่ตั้งองค์อื่นไปผู้พิทักษ์อ่ะง่ายๆผมเล่นพระบางอย่างคนที่พูดไว้อ่ะผมยังไม่เชื่อเลยแต่คนที่ไม่มีความรู้อะไปถามเขาเขาพูดอะไรมาก็จะจำมาพูดต่อโดยที่ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญพระครูนวมสร้างเสกแน่แต่สร้างออกให้กับสระบุรีหรือว่าวัดอนงก็ต้องไปดูว่าพระยืนอุ้มบาทเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่ไหนแค่นั้น ทุกวันนี้ยังไม่รู้กันเลยว่าเหรียญพระพุทธบาทของพระครูนวมอ่ะมีแบบตีกระบอกเนี่ยคือข้อมูลที่ผมเก็บสักระยะหนึ่งผมจึงมาเปิดเผยเชื่อป่ะทุกคนน่ะยังไม่รู้เลยว่าเหรียญเนี้ยคิดว่ามีแค่แบบมีหูในตัวแบบนี้ผมแทบอยากจะบอกว่าวันนี้ยังไม่มีใครรู้เลยว่าเหรียญพระพุทธบาทวัดอนงค์เนี่ยมีสร้างตั้งแต่ปี6กว่าเห็นป่ะเราอะไม่ได้แขวนพระดีไม่ได้เก็บพระดีเพราะไม่มีใครให้หลักความรู้ให้วิชาการไว้กับวงการแล้วพระเครื่องอะที่มีประวัติศาสตร์มีหลักความรู้เหล่านี้ไว้ใครได้ยินก็ชอบใครได้ยินก็อยากได้แล้วนั้นคือพระเครื่องเหล่านั้นจะทรงคุณค่าตลอดไป เมื่อคืนเนี้ย ซื้อมาเกือบแสนที่คุณเห็นอยู่ในจานแบบเนี้ยซื้อมาเกือบแสนนะจานแค่เนี้ยแต่เดี๋ยวเรียงให้ดูอันนี้คือพระสังกัจจายยุคทวารวดีพระสังกัจจายอันนี้จัดเป็นรูปลักษณ์พระสังกัจจายที่เก่าที่สุดของวงการพระเครื่องคือพันปีขึ้นถ้าไม่สำคัญพ่อเงินบางคลานหรือพระองค์เจ้ายอดยิ่งวังหน้าคงไม่สร้างพระสังกัจจายพระสังกัจจายผู้เนรมิตโชคลาภให้กับผู้ที่ได้บูชานี่เนื้อดินยุคทวาที่บอกเหมือนถ้ำเสือใช่ไหมซึ่งเนื้อจะมีรูอากาศพรุนน่ะไม่ได้แน่นเหมือนพระคงพระรอดอันนี้คือดินยุคทวาใครที่ได้บูชาพระสังกจายอันนั้นหมายถึงว่าจะนำพาซึ่งทรัพย์สินเงินทองความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พระสังกจายเกจิใหม่ๆยังไงลือจะสู้พระกรุแล้วพระกรุที่เป็นพิมพ์พระสังกจายมีเฉพาะที่นี่ครับที่อาณาจักรทวารวดีในแถบราชบุรีเมืองกาญกุทวารวดีของราชบุรีผิดนะคือจริงๆอ่ะเมืองราชบุรีมาทีหลังอาณาจักรทวารวดีคนยังไม่รู้เลยอาณาจักรทวารวดีเนี่ยมันยิ่งใหญ่มันมีมาก่อนที่จะมีกรุงศรีก่อนที่จะมีจังหวัดแต่ตอนนี้ขึ้นพบเจอที่นะจังหวัดราชบุรีและกาญจนบุรีเพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าพ่อเงินน่ะทำไมสร้างเหรียญปี98ผมบอกเลยนะคนที่ไม่รู้ประวัติพ่อเงินน่ะจะไม่รู้ว่าหลวงพ่อเงินน่ะท่านรับสมณศักดิ์แรกเนี่ยพระครูทักษิณานุกิจพระครูทักษิณานุกิจหน้านี้น่าจะรับแต่7กว่าพระครูทักษิณานุกิจแล้วสมณศักดิ์หนึ่งที่คนไม่ค่อยจะรู้เลยพระธรรมวาทีเชื่อเถอะไม่มีใครรู้หรอกว่าพ่อเงินน่ะรับสมณศักดิ์พระธรรมวาทีก่อนพระราชธรรมภรณ์พระครูทักษิณานุกิจอันนั้นเป็นพระครูพระธรรมวาทีนี่ขยับขึ้นมาเป็นชั้นเจ้าคุณแล้วไม่มีคำว่าครูแล้วสุดท้ายที่สูงก็คือพระราชธรรมาภรณ์หลวงพ่อเงินสร้างเหรียญปี 2498 ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์แต่พ่อเงินไม่ยอมให้เขียนสมณศักดิ์พระธรรมวาทีก็เหมือนพ่อเงินก็ไม่ยอมให้เขียนสมณศักดิ์ท่านพระครูทักษิณานุกิจก็ท่านบอกไงท่านชอบคำว่าหลวงพ่อเงินรู้จักพอก่อสุขทุกสถานแอดมินหาเหรียญรุ่น2ให้ผมหน่อยสิ นี่เหรียญรุ่น2พ่อเงินสร้างเหรียญรุ่น2ในคราวฉลองสมณศักดิ์พระธรรมวาทีมันเป็นสิ่งที่บอกว่าการจะสร้างวัตถุมงคลแต่ละครั้งต้องมีวาระไม่ใช่สร้างมาให้คนจองไม่ใช่อย่างผมอะสร้างวัตถุมงคลวัดถ้ำเนี่ยแจกการประกวดสร้างฉลองซุ้มประตูสร้างศาลาต้องมีวัตถุประสงค์อ่ะชื่นชอบรายนี้กด 999 เป็นกำลังใจไว้ให้กันวันนี้กระผมโอ๊ตบางแพต้องกล่าวคำว่าฝันดี ราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกท่านวันนี้ต้องกล่าวว่าสวัสดี